ทางเฟซบุ๊กของผมก็ถูกจำกัดการสร้างรายได้มาหลายเดือนนะครับ ตั้งแต่หลังสงกรานต์ ก็เลยบ่ได้ ลักษณะบ่ได้จริงจังในการที่ว่าสิลงคลิปมากเท่าใดนะครับ แต่ว่าการทำคลิปส่วนมากก็ถ่ายคลิป แล้วก็ไปลงเสียงจากแอปอะไรนะ เขาเอิ้นแอปดำนะเนาะ ที่ว่าเอามาลงแล้วก็ดูดมาลงเฟซ แต่ก่อนก็บ่กล้าที่จะเอาเสียงลงหรอก พอมันมีข้อผิดพลาดเยอะ รายได้ก็เลยถูกจำกัด แต่ว่าก่อนจะถูกจำกัด มีรายได้ค้างอยู่รวมดาว 200 กับ 1 เหรียญนะครับ พอผ่านมาก็คิดว่า ถ้าจะได้เงินก้อนนี้ใน 200 เหรียญนี่ คงสิให้ปลดล็อกถึงสิได้นะครับ แต่ว่าก็ยังดีอยู่ครับ เมื่อสักเดือนกว่าๆ ที่ผ่านมา ระบบก็ได้โอนเงินที่ว่าจำนวนที่มันยังค้างอยู่นั้นให้ คิดเป็นเงินทั้งหมดก็รวมหักดาวก็ 181 เหรียญนะครับ ได้เป็นเงิน 5,000 6,000 กว่าบาท ก็เลยสบายใจไปอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่ได้มีเงินค้างอยู่ ก็บ่ต้องลงแบบว่าเอาใจ แล้วก็เครื่องมือก็ยังถูกจำกัด แล้วก็ในการที่ว่าสิมีปฏิสัมพันธ์ คือแต่ก่อนที่ว่าเล่นแรกๆ คือปี 2 ปีที่แล้วที่ว่าเริ่มมาเฮ็ด ก็ยังเป็นแบบว่ามีปฏิสัมพันธ์ ก็คือเป็นผู้แนะนำ เป็นผู้คอยบอก คอยให้คำอธิบายกับคนที่ว่ารู้จักในเฟซนะครับ ก็คือการที่ว่าจะผ่านได้เครื่องมือ การที่ผ่าน 60,000 นาทีก็ฝ่าฟันแล้วก็สู้มาด้วยตัวเอง บ่ได้อาศัยผู้ใด ก็คือสร้างตัวตนของตัวเอง ก็คือไลฟ์สด ก็คือดูของเจ้าของเอง แล้วก็มีเฟซหลาย มีเครื่องมือในการสร้าง หรือก็ในการดูเพิ่มนาทีเอง จนได้มาเฮ็ดของเจ้าของได้แล้ว จนได้มา คล้ายๆว่ารับจ้างปั่นนาทีเพิ่มชั่วโมง ก็คิดเป็นตอนนั้นก็เขาให้ 60,000 ชั่วโมง 60,000 นาทีจั่งสิผ่านนะครับ พอเฮ็ดได้ก็เลยได้มาลองปั่นให้คนรู้จัก แล้วก็เพิ่นก็ผ่าน จากที่ว่าปั่นให้ซื่อๆ ก็เลยกลายที่ว่ามารับจ้าง หมื่นละ 600 บาทเงิน บางคนเพิ่นก็เหมานะครับ ก็เจอแบบว่ารายย่อย แต่ว่าให้เหมาแบบว่าครบ ขาดอยู่ 40,000 ขาดอยู่ 30,000 ขาดอยู่ 10,000 เนี่ย ก็แล้วแต่สิตกลงครับ แต่ว่าใช้เครื่องมือในการปั่นก็คือมือถือ ก็คือพวกโน้ตบุ๊ก เครื่องสื่อสารที่เรามีนะครับ แต่ว่าก็ใช้หลายๆเฟซ บ่แม่นเฟซเดียวนะครับ คือเพิ่นก็ผ่านมากต่อมากคนครับ เท่าที่คิดคาดได้ก็น่าสิเกิน 20 คนนะครับ ก็บางคนก็ประสบความสำเร็จในการที่ว่าตั้งแต่เริ่มปั่นจนเพิ่นได้เงินก้อนแรก ก้อนที่สอง ก้อนที่สามนะครับ บางคนก็พอปั่น พอชั่วโมงครบ กฎกติกาก็ออกมาใหม่ จากที่ว่าลบคลิปหรือว่าลงคลิปผิดพลาด หรือว่ามีเสียงต้นฉบับ หรือว่าคลิปต้นฉบับของตัวเองน้อยจั่งซี้ ก็ยังรอตรวจสอบอยู่ 12 วัน หรือว่า 2 สัปดาห์ หรือว่า 14 วันจั่งซี้นะครับ บางคนก็คือได้เปิดสร้างรายได้ในมื้อนั้นเลย หลังจากครบ 60,000 นาที บางคนก็รอตรวจสอบอยู่ 2 สัปดาห์ ก็คือ 2 อาทิตย์ พอแรกๆ คือแต่ละคนผ่านก็คือผ่านได้ง่าย พอพักหลังๆมาในการตรวจสอบก็คือกลับมาเป็นคือเก่า ก็คือรอ 2 สัปดาห์ หรือว่าบางคนก็เป็นเดือน บางคนก็ยังบ่ได้เลยก็มี บางคนที่ปั่นมาก็เสียเงินเปล่าก็มีนะครับ ก็คือบางเทื่อผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่รู้ เพิ่นก็อาจสิมองว่าเป็นเพราะผมเฮ็ดให้บ่ได้สำเร็จอิหยังจั่งซี้ แต่ว่าบางเทื่อเฟซหรือว่าคลิปเพิ่นลงต่างๆ เพิ่นก็อาจสิบ่รู้ เพิ่นลงหมูหมากาไก่งัวควายอิหยังต่างๆ ในคำพูดหรือว่าเสียงเพลง หรือว่าในการเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน มีมีดมีพร้า หรือก็มีเสียงเพลงต่างๆนะครับ ก็เลยถูกจำกัด ณ จนปัจจุบัน บางเทื่อก็คือจ่ายเงินไปซื่อๆ ก็คือพอชั่วโมง นาทีครบ 60,000 เพิ่นก็โอนให้ เพิ่นก็จ่ายจั่งซี้ แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นก็ บ่ได้เปิดการสร้างรายได้นะครับ แต่ก็มีเคสแบบจั่งซี้ก็มีอยู่สองสามคน เพราะบางคนก็จ้างปั่นครบ เพิ่นขาดอยู่ตั้ง 50,000 คือเพิ่นเหมาเบิด 60,000 จั่งซี้ เพิ่นก็จ่าย 3,000 กว่า 2,000 กว่าจั่งซี้ บางคนก็จากที่ว่าครบ 60,000 เกิน 60 วันแล้วยังบ่ผ่านนาที เพิ่นก็ลด ลด ลด ลดลง จนเหลือเริ่มจาก 1,000 ใหม่ ก็คือได้มาปั่นใหม่ เพิ่นก็จ่ายสองเทื่อ เบิดไปเกือบหมื่น แต่ก็เครื่องมือก็ยังบ่ได้ คือเหมือนกับว่าการลงคลิปของเพิ่นก็สิมีพวกงัวควายต่างๆ หรือว่าในการที่ว่ามีลูกมีหลาน หรือว่าในการเล่น การเหมือนระบบจับเป็นความรุนแรง เหมือนกับเป็นการทำร้ายร่างกาย แบบจั่งซี้นะครับ ก็เลยเป็น แบบว่าเป็นความผิดที่ว่ารุนแรง เหมือนกับสิหยอก สิจับ สิอุ้มกัน บางเทื่อการจับ การเล่นกับลูกกับหลานจั่งซี้ เหมือนระบบโดยการจับมองว่าเป็นการทำร้ายร่างกายกัน เป็นการใช้ความรุนแรงกับเด็กน้อยจั่งซี้นะครับ ก็จากที่ว่าคนมองด้วยกัน อาจสิเป็นภาพบ่ผิด แต่ว่าระบบ AI ตรวจจับว่าผิด ก็เลยเครื่องมือเพิ่นก็เลยบ่ได้ตรงนี้ ก็เลยเป็นการโมฆะ นี่คือแต่ละเคสแต่ละเคสเนาะครับ ก็คือพอคนที่ว่าผ่านการสร้างรายได้ ระบบให้ตั้งค่า มีโฆษณาเข้า มีรายได้ ทีนี้ก็ได้มาหาในการที่ว่ามีโฆษณาเข้า คนเบิ่งคลิปเราเบิ่งบ่จบ บ่ได้เบิ่งโฆษณา รายได้เราก็บ่ขึ้นนะครับ แต่ผมผ่านมา แรกๆ ผมผ่านมาตั้ง 5 เดือน 5 เดือน รายได้มีอยู่แค่ 4 เหรียญนะครับ รายได้ตอนนั้น บ่ฮู้ว่าการที่ว่าเบิ่งคลิป นึกว่าพอผ่านแล้วเราสิมีรายได้ขึ้นมาเลย ก็คือเขาต้องดูคลิปให้เรา แล้วก็มีโฆษณาขึ้นในคลิป แล้วก็กดเบิ่งโฆษณา รายได้ถึงจะขึ้นนะครับ พอมีคนที่ว่าเพิ่นสามารถที่ว่าดูโฆษณาให้กัน แล้วก็เพิ่นรายได้เพิ่นขึ้น เพิ่นก็มาบอก เพิ่นก็มาแนะนำอีกเทื่อหนึ่ง ทีนี้พอดีเครื่องมือผมก็พร้อมอีก ก็คือหลังจากที่ว่าบ่ได้ปั่นนาที ก็ได้เอาเครื่องมือหรือว่าเฟซตรงนั้น ได้มาดูคลิป ดูโฆษณาให้ แล้วก็เพิ่มรายได้ จนจากที่ว่า 4-5 เดือนที่ผ่าน รายได้มีแค่ 4 เหรียญ พอมาดูก็เลยได้มาปั่น ใช้เวลาแค่เดือนกว่าๆ ก็ได้เงินมาเกือบ 100 กว่าเหรียญนะครับ ก็ได้เงินอยู่สองสามรอบนะครับ พอได้มาเข้ารอบที่สอง เดือนที่สองก็คือปั่นจนได้เกือบ เกือบ 100 150 เหรียญนะครับ ก็คือผมมีปั่นเอาแหน่ แล้วก็มีคนรู้จักทางต่างประเทศเพิ่นเบิ่งให้แหน่ เพิ่นเบิ่งให้มื้อหนึ่งอะ เพิ่นเบิ่งให้อยู่ประมาณ 4-5 ครั้ง แต่ละครั้งเพิ่นเบิ่งนี่ รายได้ขึ้น 15 ถึง 40 เหรียญพู้นเนาะครับ ต่อมื้อ รายได้บูแบบอัปขึ้นมาช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 นี่ เยอะแบบว่าผิดลูกหูลูกตาเลย จนว่าค่าคนอยู่ต่างประเทศเบิ่งให้เรา รายได้ของเราจะขึ้นดีนะครับ แต่ว่าเราเบิ่งให้เพิ่น ราคาสินค้ากับค่าครองชีพต่างๆ มันสิต่างกัน พอดีได้ในวิธีในการปั่นตรงนี้มา ก็เลยเอาเครื่องมือมาปั่นของเจ้าของเอง เดือนหนึ่งก็ได้ 100 เหรียญ ได้ถอนอยู่เรื่อยนะครับ ถอนได้ คือมีเงินเข้าอยู่เรื่อย จนได้มาชะล่าใจในการแบบว่า เทิงคนรู้คนก็มาจ้างให้ปั่น ก็คือเก็บเพิ่น ก็ได้เอาบ่แพงนะครับ คือเดือนละ 300 นี่ก็ถือว่าก็บ่ได้มากนะครับ แต่ว่าเดือนหนึ่งก็คือขั้นต่ำก็มี 18 ถึง 20 เหรียญ ก็คือ 40 เหรียญ 50 เหรียญก็ปั่นได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าผมสิมีมากมีน้อย แต่ว่าก็ช่วงนั้นปั่นให้เป็น 10 กว่าคน พอ 10 กว่าคน เพิ่นพากันลงคลิปแบบว่าเพิ่นผิดพลาดด้วยตัวเพิ่นเอง จากที่ว่ามีโฆษณาเข้ามีเหรียญขึ้น กลายเป็น 00 ก็เหลือน้อยๆๆๆลง ก็เพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือความผิดพลาดจากในการที่ว่าลงคลิปหรือว่ามีเสียงเพลง แต่ว่าคนที่ปั่นมาตั้งแต่แรกๆ เท่าซุมื้อนี้ คันคิดว่าเกิดจากการปั่นก็คงสิบ่แม่น เพราะรายได้ของเพิ่นก็ยังขึ้น จนเท่าซุมื้อนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ลูกค้าเหลือบ่ถึง 10 คน ก็ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ส่งงาน ก็คือการดูแล้วก็แคปส่งให้ รายได้แต่ละมื้อของเพิ่นก็ขึ้นนะครับ ก็คือ เชื่อว่าความผิดพลาดก็เกิดจากการเฮ็ดคลิป ถ้าเกิดบ่มีตัวตนหรือบ่ได้ยืนยันตัวตนเจ้าของ หรือว่าเฮ็ดคลิปแบบว่าถ่ายแต่วิวบรรยากาศลง ระบบก็หาว่าเราเป็นสแปมจั่งซี้นะครับ บ่มีเจ้าของเฟซ หรือว่าถ่ายแต่วิวแต่หยังลง คือผมก็ด้วยความมักง่ายคิดว่าเราลงคลิปลงจั่งใดก็ได้ แต่ว่าเป็นต้นฉบับบ่แม่นเสียงเพลง โอเคอยู่ บ่แม่นเสียงเพลง แต่ว่าเราก็ต้องมีตัวตนออกหน้ากล้องให้เห็น ให้ระบบมองว่า เออ เจ้าของเฟซนี่เป็นคน บ่แม่นหุ่นยนต์ หรือก็บ่แม่นการปั๊มขึ้นมาเพื่อให้โฆษณาเข้าเพื่อสร้างรายได้ ระบบก็เลยตัดเป็นว่าถึงสิมีโฆษณาเข้า แต่ว่ารายได้บ่ได้เข้าในเฟซ ก็คือรายได้ก็เป็นของทางเฟซนะครับ